กรองน้ำกรองอากาศนะคะ ตัวนี้เป็นกรองอากาศของ Isuzu นะคะ Isuzu S250/79 นะคะ Isuzu Super Elf ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะกรองอากาศของเรานะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาวัดกันค่ะ ด้านท้ายนะคะ เดี๋ยววัดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะคะ วงนอกก่อน วงนอกของเขาเท่าไหร่นะคะ วงนอกอยู่ที่ 15.2 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 15.2 เซนติเมตรนะคะ วงนอก แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 23.5 นะคะ จากจุดนี้นะคะ จุดนี้มาถึงจุดนี้นะคะ 23.5 เซนติเมตร แล้วก็ อยู่ที่ 8 เซนค่ะ 8 เซนติเมตรนะคะ เป็นกรองอากาศนะคะ